สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตค้างถั่วฝักยาวกันนะคะหนึ่งเดือนผ่านไปเขาเติบโตมาเต็มที่เลยค่ะมีบางส่วนที่เริ่มเก็บได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือภาพเปรียบเทียบเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ
ข้อดีของการทำค้างแบบนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเลยเก็บง่ายค่ะ ลูกไหนที่แก่จัดแล้วเราก็สามารถมองเห็นได้เลย และอีกอย่างก็คือเขาจะไม่สัมผัสดินเลยค่ะ สะอาดนะคะ
ตอนนี้ในสวนของเรากำลังงามเลยค่ะ เต็มไปด้วยลูกฟักนะคะ ปีนี้เราขายแกงกะทิด้วยก็เลยปลูกฟักไว้เยอะค่ะ อันนี้คือต้นมะเขือของปีที่แล้วพันธุ์เจ้าพระยาค่ะ เราเอาไว้ในโรงเรือนแล้วก็ย้ายออกมาปลูกเพื่อนๆเชื่อไหม มะเขือมีที่ไหนปลูกแค่เดือนกว่าเราให้ผลผลิตได้ขนาดนี้ คือนี่คือข้อดีสุดๆของการมีโรงเรือนนะคะ อันนี้คือลูก butternut squash ค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยได้ผลผลิตเลย มีอยู่สองอาทิตย์นะคะที่เขาฝนตก ติดต่อกันเลย ทำให้เป็นเชื้อราค่ะ พอลูกอ่อนออกมาปุ๊บ เป็นเชื้อราตรงขั้วร่วงหมดเลย ไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้คือมะเขือเทศขึ้นมาเองนะคะ เราจะชอบเอาเศษผักเศษอะไรที่แบบว่า เออ เราทำความสะอาดแล้วเราไม่เอาทิ้งนะคะ จะเอาไปฝังไว้ในแปลงผัก แล้วเขาก็มีเมล็ดติดมา เขาก็งอกขึ้นมาเอง แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยปลูกมะเขือเทศค่ะ เพราะเรากลัวหนอนตัวเขียวๆอะค่ะ อันนี้ก็ถั่วฝักยาว เดี๋ยวเรามาดูนี่เลย นี่คือต้นมะละกอที่เราเอาโรงเรือนออกนะคะ เขาได้รับแสงแดดเต็มที่ เราก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ตอนนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วค่ะ ก็คือลูกอ่อนออกมาเยอะ แล้วก็ดอกเนี่ยเยอะมากๆ แล้วลูกที่แบบเขามีก่อนหน้านี้ก็พร้อมที่จะเก็บได้แล้ว แต่เราก็ยังจะไม่เก็บหรอกนะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ข้อดีที่สุดของการมีโรงเรือนนะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่นะคะ แนะนำให้ทำเลยค่ะ เพราะว่ามันคุ้มค่านะ มันมีต้นพืชพันธุ์ของเราที่เราไม่ต้องการให้เขาตายน่ะ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เก็บต้นกล้าไว้ได้ด้วย พอถึงปีถัดไปที่เราจะเพาะ เอ่อ ถึงเวลาเพาะปลูกเงี้ย เราก็มาปลูกเขาก็ให้ผลผลิตเลยค่ะ อันนี้คือต้นมะขามขึ้นมาเอง แต่เราย้ายมาปลูกไว้แปลงนี้เนาะ แล้วก็มีนี่ มีฝรั่งค่ะ ข้างในเป็นเนื้อสีชมพูชื่อพันธุ์อะไรเราจำไม่ได้ละ เอ่อ เราได้มาจากโลส ต้นแค่สิบสี่เหรียญเองค่ะ เราปลูกไว้ช่วงหน้าหนาวของปีที่แล้วนะ ในโรงเรือนนี่แหละ แล้วก็ปีนี้มาก็ให้ผลผลิตละ แล้วก็ดูนี่ นี่คือต้นมะละกอนะคะ ขึ้นมาเต็มสวนเราก็ทยอยขุดลงมาใส่กระถางไว้แบบนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ นี่ก็มะละกอต้นเดิมนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ปีนี้เราเหลือไว้หลายกิ่งเลยค่ะ เพราะว่ากิ่งฝั่งนี้เนี่ยเขาจะอยู่เข้ามาในแปลงเนาะ ทำให้เวลาที่เราสร้างโรงเรือนอ่ะ เขาจะได้ไม่ เอ่อ สัมผัสหลังคาค่ะ อันนี้คือต้นอะโวคาโดนะคะ เรามีอยู่ด้วยกันสามต้น ทุกต้นนี่มาเกิดมาจากเมล็ดทั้งนั้นเลยนะคะ มันขึ้นมาเองเนาะ แต่ต้นนี้เพื่อนให้มาค่ะ ตอนนี้ให้มาต้นเท่านิ้วก้อยนะ แต่เราเอาปลูกไว้เนี่ยประมาณสี่ปีกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้ปีที่แล้วน่ะมีดอกด้วยนะ เราตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าอะโวคาโดเนี่ยจะต้องมีสองต้นขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะผสมเกสรข้ามต้นถึงจะให้ผลผลิตได้เนาะ แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆดู ต้นมะกรูดของเราสุดยอดของความสวยเลยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยนะเราจะปลูกไว้ในกระถาง หน้าหนาวมาทีไรนะคะ ก็ต้องให้สามีช่วยลากขนกันเข้าไปในบ้านนะคะ ลำบากมากมันหนักเนาะ แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเออไม่ไหวละ ขี้เกียจขนก็เลยเอามาฝังไว้ในแปลงที่เป็นโรงเรือนนะคะ สรุปว่าคือมันเลิศมากค่ะ เขาได้กินอาหารเต็มที่ ได้แสงแดดเต็มที่ แล้วคราวนี้ก็ออกดอกแล้วก็ให้ผลด้วย แต่จริงๆเราไม่ต้องการผลเขานะ แต่เราก็จะไม่เด็ดหรอก เพราะว่าเสียดาย ก็ให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ อันนี้คือข่าเราได้มาจากร้านเอเชียค่ะ เป็นข่าสดที่ไม่มีใบไม่มีรากอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆเขาทำความสะอาดมาพร้อมที่จะกินไปแกงนั่นแหละ แต่เราเอามาปลูกมันก็ยังงอกเลย เดี๋ยวถ้าเราไปร้านเอเชียครั้งหน้านะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าทำยังไงค่ะ นี่ดูใบเขียวเข้มใบสวยแล้วก็ใบใหญ่มากเลยต้นมะกรูดนะคะ เอาลงดินแล้วก็ทำโรงเรือนครอบไว้ค่ะ เขาก็ไม่ตายนะ แล้วก็มีลูกติดมาด้วย จริงๆเรามีเมล็ดมะกรูดเยอะมากเลยนะคะ แต่เราไม่เคยคิดที่จะปลูกเลย เพราะว่าเขาใช้เวลานานจริงนะคะ กว่าจะโต แต่ถ้าตอนกิ่งนี้น่าจะโอเคกว่าค่ะ เราเคยตอนครั้งหนึ่งตอนที่เอาไว้ในบ้านนะ แล้วมันไม่ได้ผลนะคะ เราก็เลยไม่คิดที่จะทำอีกเลย กลัวมันตายนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วฝักยาวกันเลยค่ะ วันนี้นึกอยากกินขนมจีนน้ำยากะทินะคะ เราก็จะมาเก็บผักสดๆนี่ค่ะ ถั่วฝักยาว แล้วก็จะไปเก็บใบแมงลักด้วยค่ะ นี่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ เป็นการเก็บครั้งแรกเลยค่ะ น้องหมาน้อยก็มานั่งรอให้กำลังใจนะคะ ไม่ว่าเราจะไปไหนเนี่ยก็ตามตลอด นี่ค่ะน้ำยากะทิเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เป็นลูกชิ้นไก่กับลูกชิ้นปลานะคะ ทุกวันนี้สบายนะเพื่อนๆ ขนมจีนนี้ไม่ต้องไปรอบีบเส้นสดหรืออะไรอย่างนี้ละ ใช้ขนมจีนแห้ง อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาต้ม สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะขอตัวไปทานก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะที่อยู่ติดตามกัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ